ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
มีผู้หญิงคนหนึ่งหลอกให้พี่คนขับแท็กซี่ไปส่งที่ศรีราชา จากนั้นบอกว่าจะไปเอาเงินกับพี่สาวรอไปสองชั่วโมงหายไปเลย ทิ้งกระเป๋าใบนี้ให้ดูต่างหน้า
อา
อ้าว
เนี่ยฮะพี่คนขับแท็กซี่คันนี้ชื่อว่าจิรพัฒน์คะกลาง ก็ขับแท็กซี่จากกรุงเทพไปส่งที่ศรีราชา แล้วผู้โดยสารหายไป
ครับ
ทิ้งไว้กระเป๋าให้ดูต่างหน้า ก็เลยเอากระเป๋าใบนี้แหละครับ ไปแจ้งความกับตำรวจที่สภ.ศรีราชา เพื่อจะไปตามหาเจ้าของกระเป๋าให้เอามาคืน แล้วก็เอาเงินค่าโดยสารนำมาจ่ายด้วย คุณพี่จิรพัฒน์ก็เล่าบอกว่า ถูกสาววัยรุ่นหน้าตาดีผิวขาวเลยนะ
อืม
อายุราว ยี่สิบถึงสามสิบ ปี เหมารถหลอกให้ไปส่งก็คือว่าเธอนั่งรถจากขนส่งหมอชิด แล้วก็ให้มาส่งที่ห้างสรรพสินค้าในตัวเมืองศรีราชา
ครับ
เหมาตอนนั้นเนี่ย หนึ่งพัน บาท
อ๋อ
ระหว่างทางหญิงสาวคนนี้ก็พยายามติดต่อหาพี่สาวแต่ไม่มีคนรับสายครับ
เหลือเกินในกรุงเทพตั้งแต่เช้ายันเย็นหาตังในวันละร้อยสองร้อย
พอมาถึงจุดหมายก็บอกว่า
สามร้อยไม่เกินนี้
เดี๋ยวจะขึ้นไปเอาเงินกับพี่สาวมาให้พร้อมกับทิ้งกระเป๋าไว้ให้
ถ้าเธอมาทำแบบนี้
เพื่อจะเป็นหลักประกันว่าเธอไม่หนีนะ
แต่ให้เธอคิดดูแล้วกัน
อืม ๆ
แล้วก็เราก็คุยกันมามันเสร็จครับ
พี่แท็กซี่คันนี้ รอแล้วรอเล่า
สถานการณ์แบบนี้มันก็
ผ่านไปสองชั่วโมง
โอ้โฮ
หญิงสาวหน้าตาดีผิวขาวคนนี้ก็ไม่ยอมลงมา มั่นใจว่าถูกหลอกแน่นอนครับ ก็เลยเอากระเป๋าเนี่ยไปฝากไว้ที่สถานีตำรวจ แต่แต่ไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีนะ
ครับ
ต้องการประกาศหาตัวผู้หญิงคนนี้ให้มาจ่ายเงินพันหนึ่งก่อน แล้วก็มาเอากระเป๋าด้วย ฟังเสียงฮะ
เรื่องรอ ผมทนไม่ไหวเพราะเดินขึ้นไปดูในห้างก็ไม่มี ที่ร้านอาหารที่ร้านอาหารที่เขาว่าพี่สาวขายของไม่เห็นมีช่วงโควิดแบบนี้มันหากินลำบากเหลือเกินในกรุงเทพตั้งแต่เช้าจนเย็นหาตังในวันละร้อยสองร้อยสามร้อยไม่เกินนี้ ครับ ถ้าเธอมาทำแบบนี้ ก็แต่แล้วให้เธอคิดดูแล้วกัน แล้วก็เราก็คุยกันมามันเสร็จครับ
เนี่ยฮะ
อืม
ถ้าทำแบบนี้เธอลองไปคิดดูแล้วกัน
ครับ
คือพี่ใจดีมากเลยนะ
เออ
อืมค่ะ
เอากระเป๋าไปคืนเจ้าของให้เขามาเอากระเป๋าไม่
แล้วไม่แจ้งความด้วยใช่ไหม?
ใช่ไม่เอาเรื่อง
แจ้งความด้วยเธอมาเอากระเป๋าไปเหอะ
เออ
แล้วก็เอาเงินมาให้พี่พันหนึ่งค่าเหมา จากกรุงเทพมาที่ศรีราชา
ครับ
โหใจหล่อนะแท็กซี่ไม่แจ้งความดำเนินคดีอ่ะ
มันมันต้องอยู่
เออ
รอสอง
จิตสำนึกแล้วแหละ
คือ
ชั่วโมง
ตอนเนี้ย
กำลัง กำลังแอบคิดมุมที่มันพอจะบวก คือเขาเขา
ครับ
เขาลืมจริง ๆ ได้ไหมอะพี่น้อย ก็ไม่น่าจะได้เนาะ
โอ้โหไม่ไม่น่าจะลืมจริงๆสองชั่ว
มันสองชั่วโมง
<laughs> แล้วเอากระเป๋าวางทิ้งไว้ด้วยอะเนาะ
โมง เออคือบอกแล้วว่าจะขึ้นไปเอาเงินกับพี่สาวเอากระเป๋าไว้ดูฝากหน้าก่อน
เออ หรือว่าระหว่างทางเขามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ไหม
หนูไม่หนี
นี่ผมโลกสวยไปไหมเนี่ย
เออ
หนูไม่ดีเอากระเป๋าไว้ก่อนสุดท้ายหายอ่ะเอ้า
<laughs> เออ อ้าว
ผมจั๊ด ธีมะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องวัน สามสิบเอ็ด จะได้ทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง กับข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ